สวัสดีครับ วันนี้จะมาเปิดกล่องนะครับ dot ตัวใหม่รุ่นใหม่ ล่าสุดจากทาง vortex นะครับ เพิ่งออกเปิดตัวที่อเมริกาไปเมื่อไม่น่าจะถึงเดือนนี้นะครับ ผมก็รีบจัดมาเลยครับ แล้ววันนี้เราจะมาเปิดกล่องให้ดูนะครับว่า Defender ccw นะครับ ตัวใหม่นี้ที่เป็นระบบปิดนะครับ มีอะไรมาให้บ้าง แล้วก็ออปชันเป็นยังไงบ้างครับ ไปกันแบบเร็วๆเลยนะครับ นี่ครับ ภายนอกกล่องก็จะเหมือนกับ dot vortex ทั่วๆไปนะครับ ก็เหมือนรุ่นที่แล้วเลยครับ Defender ตัวที่ เป็นตัวระบบเปิดนะครับด้านต่างๆก็ มีมาให้ครบครันนะครับ ตามมาตรฐานของ vortex อยู่แล้วนะครับ ตัว dot เป็นอลูมิเนียมนะครับ 7075 นะครับ แล้วก็ ไซส์ของ dot ก็จะเป็น 3 MOA กับ 32 MOA นะครับ มีออปชันให้เลือก 3 แบบ อันนี้ 3 MOA อันนี้เป็น Reticle วงกลม 32 MOA ส่วนแบบที่ 3 จะเป็น 32 MOA ครอบไว้ที่จุด dot 3 MOA นะครับ ตามนี้นะครับ แบตเตอรี่มาตรฐาน CR 2032 นะครับ แล้วก็ของแถมเพียบเลยครับ ดูตามตารางนี้เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู ส่วน ออปชันนะครับ ก็จะมี ตามนี้เลยครับ 10 นาทีดับนะครับ หยิบขึ้นมาก็ติดนะครับ แล้วก็มีล็อกปุ่ม แล้วก็มีโซลาร์เซลล์ มาด้วยนะครับ ตัวนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นระบบปิดนะครับ พึ่งมันบอกว่ากันน้ำมันต้องกันน้ำอยู่แล้วครับ เพราะมันเป็น ระบบปิดนะครับ ก็เป็นออปชันมาตรฐานของตัว vortex นะครับ ต่อไปเรามาดูนะครับว่าด้านในมันมีอะไรมาให้บ้าง ออกมาครับเป็นตัว dot นะครับ ตัว dot ก็จะแถมฝาครอบเลนส์มาให้ด้วย ว้าว นี่นะครับ แถมฝาครอบเลนส์แบบ ปิดแน่น ๆ มาให้เลยนะ งานสวยครับ นี่ นะครับแล้วก็จะมีนี่ครับ แผงโซลาร์เซลล์ครับ หลักการทำงานก็เหมือน dot ทั่วๆไปในท้องตลาดครับ ร่วมกับโซลาร์เซลล์แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ด้านข้าง ส่วนข้างหน้าเป็นลาย checker เอกลักษณ์ของ ตัว Defender เลยนะครับ นี่ ในส่วนของของแถมมีอะไรมาให้บ้างนะครับ ก็จะมีครับคู่มือครับ ซึ่ง เราไม่ค่อยชอบอ่านกันอยู่แล้วครับ ประแจนะครับที่ใช้ไข ถ่านนะครับ ไข ใส่ถ่านถอดถ่านแล้วก็ปรับตั้งดอทนะครับ ก็จะมีนี่ครับ หัวดาวครับ หรือเรียกว่า หัวทอร์กนะครับ นี่เอาไว้ไขกับน็อตพวกนี้ครับที่แถมมา แล้วก็มีรางพิคาทินี่นะครับ เผื่อใครอยากจะเอาไปติดกับพวกรางพิคาทินี่นะครับโอ้นี่ แล้วก็นี่ ผ้าเช็ดเลน อันนี้จะเป็นน็อตของคานิกนะครับ TP9 SIG P320 M17 M18 CZ P10 ได้หมดครับ ต่อไปก็จะเป็น HKVP9 Kimber นะครับ ก็ได้เหมือนกันครับ นี่ครับ SIG P365XL Smith and Wesson 2.0 ครับ นี่จะเป็น Glock MOS Ruger 57 Springfield Hellcat นะครับ นี่ก็จะเป็น FN 509ส่วนอันนี้อันสุดท้ายนะครับ จะเป็นแผ่นชิมครับ นี่ครับตัวดอทแบบชัดๆ นี่ ยี่ห้อนี้งานสวยดีครับ แล้วก็ราคา ไม่แรงครับ บอกเลย เนื้องานนี่คุ้มค่าคุ้มราคาครับ นี่ก็จะเป็น checker นะครับปื๊ด สักๆนะครับ นี่เขาเอาไว้ชอบตบเวลาขึ้นลำกันนะครับ นี่ครับ นี่จะเป็นจุด dot นะครับ กดอีกทีนึง ก็จะเป็นจุด dot จุดเดียว ดูนะครับ กดทีแรก กดอีกทีนึง ปุ๊บ นี่จะเป็นวงโต ปุ๊บ จะเป็นวง โต แล้วก็จะมีจุดแดงนะครับ แต่ว่ามองในกล้องมันไม่ค่อยชัดอะครับ แต่มองข้างนอกนี่คือเส้นคมชัดดีเลย ปุ่มฟังก์ชันก็เหมือน เดิมๆเลยครับ ก็คือ เพิ่มลดแสงนะครับ แล้วก็ กดพร้อมกัน ก็จะเปลี่ยนรูปแบบดอทนะครับ กดปุ่มตรงนี้2ปุ่มค้างไว้ก็จะเป็นการล็อกนะครับ นี่ครับเส้น dot ถือว่าคมนะครับ จากที่ส่องด้วยตานะครับผมเปรียบเทียบกับ dot P2 นะครับ ไอตัว M point ครับที่ผมมีอยู่ อาจจะคมสู้ไม่ได้นะครับ ในความรู้สึกผมแต่ สำหรับราคานี้ก็เพียงพอ ตัวเลนส์นี่คือใสเคลียร์ ดีเลย แล้วเดี๋ยวผมจะเอาไปติดตั้งที่ Hellcat ของผมนะครับ แล้วก็จะมารีวิวอีกทีนึงว่าใช้งานเป็นยังไง ความใสของตัวเลนส์เป็นยังไงนะครับ ความคมเวลาเจอแสงเจอแดดเป็นยังไงนะครับ รอติดตามกันได้เลยนะครับ วันนี้ไปแค่ <laughs> วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ